สบายดี
ใช่บ่ไม่
สบายดีกราบ สวัสดีเด้อจ้า
ใช่บ่ไม่ เอาบ่ไม่อะ
เขาสิเห็นว่าจะเปิดเชือกไว้เลย กับสบายดีและเขาสวัสดีเด้อจ้า เข้ามา เข้ามาหลายๆเด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ในลิงก์ข้างล่างนี่แหละเด้อจ้า หวยมื้อนี้ก็มาบอกเลขบอกหวยคือเก่าเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ มาอยู่ทุกมื้อทุกมื้อเด้อจ้า ตอนนี้ก็4 โมงแล้วจ้า4 โมง 4 โมงเย็นๆแล้วเด้อจ้า4 โมงเย็นๆเด้อจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดลิงก์เข้าไปเลยเด้อจ้าสาวพรสิเข้าไปถ่ายอยู่ในกลุ่มนี่แหละเด้อจ้าหวยฮีโร่เด้อจ้ามื้อนี้หวยฮีโร่เด้อจ้า หวยฮานอยสาวพรสิบอกเด้อจ้าเด้อ สาวพรสิบอกเด้อจ้าเด้อ หวยฮานอยจ้าหวยฮานอย เอาไปเลยจ้าเอาไปเลย เอาไป เอาไป1550จ้า1550จ้าเอาไปเลยจ้า1550นะวันเนี้ยมี3ตัวนะ1550เนี่ยจะเป็นเลขนั่งนะจ้า1550จ้า1550จ้าเอาไปเลยจ้าเอาไปเลย มั่นใจมากที่สุดเลยจ้ามั่นใจมากที่สุดเลยวันนี้ไม่ผิดหวังเลยจ้า ไม่ผิดหวังเลยจ้า1550นะ1550แล้วก็1550แล้วก็458 458จ้า58จ้า458เอาไปเลยจ้าเอาไปเลย2ตัวตรงนะ
เลขกับปูเด้อมัน
อันนี้นะพี่กำลังบอกหวย6ตัวอยู่ หวย6ตัว หวย6ตัวกี่ร้อยล้านนะพี่กำลังบอกหวย6ตัวจ้ะ
หกโต 400 ล้าน
บ่าวแมงนะอาจจะบอกเลขกะปูนะจ้า
<laughs>
แต่สาวพรบอกหวยหกโตนะจ้า 400 ล้านจ้า 400 ล้านจ้า 1550 จ้า 1550 จ้า 1550 หวย บ่าวแมงอาจจะบอกเลขกะปูนะจ้า แต่น้องสาวพรบอกเลข 400 ล้านเด้อจ้า สบายดีใน 1,242 เด้อจ้า เข้ามากลุ่มนี่เยอะๆ เด้อจ้า เข้ามากลุ่มข้างล่างนี่แหละจ้า กลุ่มข้างล่างเด้อจ้า สาวพรมั่นใจ 400 ล้านมื้อนี้ รับรองว่าแตกแน่นอนเด้อจ้า พี่กำลังบอก 400 ล้านอยู่ ว่าให้ทุกคนเข้าไปในกลุ่ม ถ้าไผเข้ามาแล้ว ฝากกลุ่มสาวพรแหน่เด้อจ้า สาวพรพารวย 400 ล้าน สาวพรพารวยเลยจ้า เด้อจ้า 1550 แล้วก็ 1150 มีเป็น 400 ล้าน ฝากกลุ่มสาวพรพารวยเด้อจ้าเด้อ ฝากกลุ่มสาวพรพารวยเด้อจ้าเด้อ โอ้ย เข้ามาแล้วอย่าลืมกด 1 ให้สาวพรให้เด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด 1 ให้เด้อจ้าเด้อ จักแม่นผู้ใดโทรมาเนาะ ตอนที่เฮ็ดเวียกอยู่ กะจักสิโทรมาเฮ็ดอิหยัง ตอนเฮ็ดเวียกอยู่ สาวพรยังเฮ็ดเวียก แม่น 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 มื้อนี้รับรองว่ารวยเด้อจ้าเด้อ แม่น รับรองว่ารวยแท้แน่นอนจ้า กลุ่มสาวพรพารวยจ้า พอดีว่าฝันมื้อคืนนี่จ้า โอ้ย เสียดายมื้อนั้นบอกเลข เสียดายมื้อนั้นบอก 8 บอก 68 มานี่มันออก 62 เลขลาว สาวพรเสียดายอีหลีเด้อจ้า มื้อนี้ต้องแตกแน่นอน 400 ล้านต้องแตกแน่นอนเด้อจ้า พอดีว่าเลขนั้นสาวพรก็ฝันเด้อจ้า แต่สาวพรบ่ได้บอกเบิดตกกอจ้า แต่มื้อนี้น่ะ 400 ล้าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็อย่าลืมเข้ามาในกลุ่มเด้อจ้า กด 1 เข้ามาเลยเด้อจ้าเด้อ กดหนึ่งเด้อจ้าเด้อ กดเข้ามาในกลุ่มแล้ว อย่าลืมกดหนึ่งเด้อจ้าเด้อ เฮ้ย
หืม
เขาเห็นฉันน้อย
สิเป็นหยัง เห็นกะดึงขึ้น
โอ้ ผัวข่อยนี่รอบคอบไปเรื่อย คันเข้ามาแล้วสาวพรสิตีบ่าวแม็กให้เบิ่งเด้อจ้า กลุ่มสาวพรพารวยเด้อจ้า นี่คือกลุ่มสาวพรพารวยเท่านั้นเด้อจ้า นี่คือกลุ่มจริงสาวพรเด้อจ้าเด้อ กลุ่มจริงสาวพรกับบ่าวแม็กเด้อจ้าเด้อ คันเข้ามาแล้ว สาวพรสิผิดกันกับบ่าวแม็กให้เบิ่งเลยเด้อจ้าเด้อ เข้ามาหลายๆ เด้อจ้าเด้อ 1150 เด้อจ้าเด้อ 1150 รับรองว่าแตกแน่นอนมื้อนี้นะ รับรองว่าบ่พลาดแน่นอน รับรองเด้อจ้าเด้อ สาวพรสิผิดกันกับบ่าวแม็กให้เบิ่งเลยเด้อจ้าเด้อ คันไผอยากได้หวย ให้ทักไปหา ให้ทักไปหาแจ็คมินเลยเด้อจ้าเด้อ สาวแม็ก สาวพรบอกได้เลยเด้อจ้า ให้ทักไปเลยเด้อจ้า ทักไปหาแอดมินเด้อจ้า 1150 เด้อจ้าเด้อ จึงได้แท็ก แม่นแม่น โอ้ย เสียดายพลาดไป พลาดไปเด้อจ้า ขึ้นมื้อเลขลาวน่ะ พลาดไปเด้อจ้าเด้อ ถ้าไผอยากได้หวยน่ะ ทักไปหาแอดมินเลยเด้อจ้า แอดมินสิแจกให้เลยเด้อจ้า มาบอกทุกมื้อเลยเด้อจ้าเด้อ อีหยังเฮ้ย
นั่นเด้ นั่นเด้
อยากนอนหั่นเว้ย จ้า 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 จะมาร้องเพลงเด้อจ้าเด้อ เฮ้ย เจ้าฮู้บ่ว่าข้อยสิฮ้องเพลงหยัง แน่ คันผู้ใดมั่นใจ 515 01150ให้ขายให้ ขายหน้า ขายดิน ขายดอน ขายบ้าน ขายเฮือน ขายรถเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสาวพรสิเปิดเพลงให้ฟังนะจ้า เอ้ยสิร้องเพลงให้ฟังนะจ้าเด้อ กระเทยถือกดขี่กระเทยมันมีเสรีภาพ เฮ้ย กระเทยผู้ใดรับคำเป็นทับกระเทยถือกดขี่ กระเทยทั่วประเทศ เจ้าได้ยินบ่อยเพลงกระเทย
มามานอนนะอยากนอนเลย
อ๋อจ้าจ้าจ้า ขอโทษจ้า อ๋อ สาวพรขอโทษอีหลีนะจ้าสาวพร ดึงเสื้อขึ้นก่อนจ้า เดี๋ยวสาวพรสิห้องเพลง เนาะโอ้โทษโทษโทษ โทษผัว
เลยอยากฆ่าก่อนแล้วบ่นี่
โอ้ยผัวคอยแพงแพงแพงผัวสุดที่รัก เขาคุมด่วนๆเด้อจ้าเขาคุมด่วนๆเลย สาวพรสิเต้นและก็สิร้องเพลงให้ฟังนะจ้าเขาคุมมาแล้วจ้า เฮ้ย เดี๋ยวขอปลดไม้หน่อยนิดนึงเจ้าเขามาอยู่ในหลายโซนน้อยหนึ่งออกไปอัน เป๊ะนั่นเลย เขาบอกก่อนนิดนึงเฮ้ย
ไปใส่อยากเงียบบ่
แม่น ไปบอกก่อน
ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้เบิ่งท่านผู้ชม ผมแม็กนิรนามนะครับ ขอนอนก่อนเด้อ บ๊ายบาย หยอกหยอก <laughs> วันนี้นะครับ มาพับกบแฮ่ พบกับผมแม็กนิรนามแฮ่ แม็กนิรนาม <laughs> อยากนอนแฮงพี่น้อง จักหน่อยลงอาบน้ำห้วยเด้อพี่น้องเอ้ย อยากนอนแฮงเลย เมื่อย
เที่ยวดีๆ กัน เป็นกินดีๆ ก็ได้
เฮ้ย เข้ากลุ่มอยู่พี่น้อง ฮับหมู่อยู่พี่น้อง กดเข้ากลุ่มหน่อยเด้อ
สาวพรมาแล้วเด้อจ้า มาแล้วเด้อจ้า มาแล้วเด้อ เดี๋ยวสิเต้นเพลงกระเทยให้ฟังเด้อจ้า อ่ะ เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มมาเด้อจ้า เข้ากลุ่มมาเด้อจ้า เข้ากลุ่มมา กำลังรออยู่ในกลุ่มเด้อจ้า เข้ากลุ่มมาด่วนๆ ไผเข้ากลุ่มแล้ว สาวพรสิเต้น สิร้องเพลงให้ฟังเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวฮ้องเพลงกัน แล้วจากดนตรีนายกตาบนตรีเมื่อนี้นี่ดีเป็นประจบกวน ได้เดินทุกเทียนเทียบเทียมไม่จบตาเลย เราจะได้จะไปไฟจะไปกระเทย เฮ้ยกระเทย แถมยังดูหมิ่นกระเทย กระเทยเป็นโทษทางสังคม ว่ากระเทยเป็นปัญหาสังคม ให้แต่ร้าน ไปถึงเป็นล้าน ร้านก็บอกให้ยืมเงินกระเทย ไปเจออีตาเปรมไร เราแต่จ้ามาแต่ไปจม กระเทยอย่างผมอ่ะ เขาบอกกระเทยอย่างหนูมันเป็นอะไร แต่อะไรคือ แต่เธอแง่ๆ กับแดนแดนเขาก็บอกให้ไป อย่าไปแต่เจ้าแต่ได้กับใจเขาก็ให้ทำแต่ใจแต่อะไร เป็นกันเลยเพิ่งเกิดเฮ้ยมันอยู่ตรงไหน มากับความเป็นธรรม แต่ไปทำใจอำนาจ เราไปเด้อนะคะ เอ้ยแรกตอนแน่ เคยหลังแก กระเทยได้ไหม ไม่ใช่แบบตากันน้องเห็นพวกน้องๆเป็นแมงนุ่งเงินหรือไง ร้อนกระผมเห็นใจ กระเทยนั้นไม่ใช่ไข่ก็ลูกหลานไทยหลานไทยด้วย เราประทานช่วยด้วยช่วยไปด้วยเรา เราไปเราที่ปฏิเตา เราแต่ปอ จะเราพระตนตีอย่านั่งอย่าตีพวกนางเด้ออย่านิ่งอย่าตีพวกนางเด้อ
โดย จักหน่อยเด้อ เพราะว่าตอนนี้ยังไลฟ์สด อย่าลืมเอื้อย ตั้งแต่ส่งให้สาวพรแล้ว จะรอเราแชร์แล้วยัง จักหน่อยเด้อ
เพียง แซ่เพียงเลย เฮ้ยมันเป็นเพียงมันคือบ่มันคือน้องเลย
มีหยังน้อง
ใช้จะเบาตัวนี้
โอ้ มันหูฟังมันจะแตก อันลำโพงมันแตก
ตัวนี้นี่บ่
มันอยากนองๆ ในใส่รถ
ตัวนี้นี่บ่อยากแตก
มันถึกน้ำหลายแล้วมันอยากแตก
ไผบอกให้เจ้าให้ถึกน้ำ
บ่ฮู้แล้ว
สวัสดีจ้า 1,700
เจ้า สบายดี
1,355 คน
อันปลาแดก
เข้ามา
รีวิวมื้อใดน้อ กะสะดวกตอนใดกะ อันจั่งส่งมาถามอีกเด้อ จั่งส่งมาลมกัน
ช่วยกดเข้ากลุ่มให้สาวพรด้วยนะจ๊ะ กดคนละหนึ่งครั้งจ้า กดคนละหนึ่งครั้ง มาฟังเพลงต่อเลยจ้ะ กดคนละหนึ่งครั้งนะจ๊ะ ช่วยกดด้วยนะจ๊ะ วันเนี้ยหวยกิโลแตกแน่นอน กะเทยเป็นเพศอ่อนแอ ควรเลิกรังแกกะเทยได้ไหม ผู้ใดเด้เนาะโทรเนาะ ผู้ใดเด้ ฉันรำคาญหน้าฮ้านหมอลำจังเฮา เซอให้ลูกให้เต้า ไปปูสาดถ้าแต่เว็น สิเบิ่งหมอลำดีๆ กะยังมีหน้าฮ้านกำเวร พากันละมาโยมาเต้น จนบ่เบียนอันกินหมอลำ จนบ่เป็นอันเบิ่งหมอลำ เข้ากลุ่มด่วนเลย เข้ากลุ่มด่วนเลยเด้อจ้า สิบ่ทันเลยเด้อจ้า เข้ากลุ่มด่วนๆ เด้อจ้าเด้อ สิบ่ทันเด้อจ้า สาวพรสิแจกหวยให้แล้วจ้า เข้ากลุ่มด่วนๆ เลยเด้อจ้า เข้ากลุ่มแล้ว อย่าลืมกด 1 มาเด้อจ้าเด้อ เข้ามาด่วนๆ เด้อจ้า สิบ่ทันเด้อจ้า สาวพรสิแจกหวยให้แล้วจ้า บ่พ้อข่าว นักเรียนปืน จับมีดจับกวดจับปืน เกือบจะหอบสาแลนบ่ทัน มันเป็นเจ้าเจ้านั้นได้ด้านเป็นการ ไว้กันนั้น พากันไปตายไสหมดหนอ พากันไปตายไสหมดหนอ เข้ามาเด้อจ้า ฟ้าวเข้ามาเด้อจ้า ฟ้าวๆ แหน่เด้อจ้า จักหน่อยสิบ่ทันได๋
ฝากเครื่องแล้วสิถ่ายบิลให้ แล้วจั่งเห็นสาวพรมาจูบแก้ม
อย่าลืมไปซื้อเลขที่สาวพรบอกเด้อจ้าเด้อ แล้วสิรวยเด้อจ้า
แบบบ่าวแม็กเว้าตอนที่ 1 อะ ล้านห้าเนาะ สาวพรก็เข้า
เฮ้ย อย่าเปิดเสียงดัง มันสิเข้า
กราบสบายดี สบายดีครับ มาเอา เฮ้ย สบายดีเด้อ ปลาแดก
รีบๆ เข้ากลุ่มนะจ๊ะ เดี๋ยว
รีวิวมื้อใด
รวยแน่นอน
เด้อ
รีบๆเข้ากลุ่มนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไม่ทัน วันนี้ต้องรวยแน่นอนจ้า เข้ากลุ่มเร็วๆนะจ๊ะ จักหน่อยสาวพรสิหมดเวลาเด้อจ้าเด้อ ยังอีกประมาณ 3 นาทีก็หมดเวลาเด้อจ้าเด้อ เข้ากลุ่มมาไวๆเด้อจ้า
ถืกบ่เลขว่าอันนี้
บ่ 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 เอ้า ข่อยเว้า 68 ข่อยผันน่ะ ข่อยผันน่ะ ตกก่อ บัดข่อยบอกเขาน่ะ 68 มันไปออก 62 ข่อยเหลือใจจะสิตาย
สองมันออก
แม่